อันนี้เป็นดอกราชพฤกษ์นะครับ อืม ดอกราชพฤกษ์นี่มีมีข้อมูลนิดหนึ่ง เดี๋ยวน้องก็จะให้ข้อมูลนะมันเป็นดอกไม้ประจำชาติของพม่าใช่ไหม
ใช่ครับของพม่า
It's just international uh, Myanmar
ปัจจุบันปัจจุปัจจุบันนี่คือของพม่า
flower นะ เออเออ yeah, yeah มันเป็น in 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 the present time นะอ่าดอกราชพฤกษ์นี้เขาเรียกว่า cassia flower นะ cassia ไม่ใช่ไม่ใช่ cashier ที่แปลว่าคนจ่ายเงินนะเขียนคนละอย่าง cassia flower หรือ golden golden chain tree บางทีเขาก็เรียกว่าดอกโซ่ทองอะนะอืมประมาณนี้นะชื่อจำง่ายๆคือ cassia flower นะดอกดอกราชพฤกษ์นะฮะก็มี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 ข้อมูลว่ายังไงนะฮะเดี๋ยว
อ๋อดอกนี้มันจะออกคือก่อนจะฤดูฝนหรือว่าช่วงหน้าร้อนอ่ะมันจะออกดอกแล้วก็ก่อนที่ฝนจะมาเช่นเดือนห้าฝนมาครับอันนี้เดือนสี่ฮะมันก็จะเริ่มออกดอกแล้วก็
อ่าฮะ อ่าฮะ อ่าอ่า
หรือคนชาวบ้านเรียกว่าดอกสงกรานต์ก็ได้คือดอกนี้ออกออกเมื่อไหร่เนี่ยใกล้สงกรานต์แล้ว
อ่าเนี่ยเนี่ย
อารมณ์นี้นะฮะ
the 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 สงกรานต์ New Year Fe- uh, Thailand New Year's Festival is just around the corner
Yeah
นะก็จะมาถึงแล้ว
ก็จะมาถึงแล้วถ้าออกดอกนี้ออกดอกเนี่ยเขามาก่อนเขานับบางที
อืม Yeah, then this flower is now blooming and อ่ะฮะผมใช้คำนี้แล้วกันนะดอกดอกมันจะเริ่มเริ่มเบเบ่งบานออกมานะโอเคอ่ะนี่เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ดีเหมือนกันได้ความรู้ดี
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะเดินกลับไปอีกฝั่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขอถ่ายแบบชัดๆให้เห็นสักสักสักนิดหนึ่งอ่านี่นะฮะผมอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวเดินกลับไปนะครับ ตรงนู้นนะครับอ่านี่ฝั่งตรงข้ามนะฮะอ่า just see the other side นะ the opposite side across from this side นะใช้คำนี้ก็ได้นะอ่าตรงนี้มีห้องอาหารเลยนะฮะ There is also the restaurant right here บรรยากาศในการทานอาหารดีมากนะฮะ If you sit eating here, it will be great นะฮะ Just very nice environment here นะโอเค ผมเคยมานั่งครั้งหนึ่งกับเพื่อนผมนะ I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  had I had I have ever sit um sat eating here นะโอเค ไปกันดูต่อ เมื่อกี้ติดติดอยู่คำหนึ่งคำว่าเรือหางยาวจริงๆผมก็ไปหาดูมันก็คือเรียกง่ายๆเลยก็คือ long tail boat นะ long tail boat นะก็เรียกตามลักษณะของมันนั่นแหละนะนี่ให้ดูบ้านในน้ำนะ see the the houses in the river นะอ่านะสวยงามนะที่ผู้คนเขาใช้ชีวิตกันอย่างนี้จริงๆนะเขาอยู่บนน้ำเลยเนาะซึ่ง
อันอันนี้แพ วันท่องเที่ยวครับท่องเที่ยว
อ่าสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยนะเออโอเค this is for tourists นะ just like guest house or hotel นั่นเองนะฮะ like a the the river inn นะเป็นแม่น้ำแบบเป็นเป็นเป็นโรงแรมโรงแรมแบบแม่น้ำเนี่ย river inn นะฝั่งนี้ก็จะเป็นอ่ามามาดูอีกข้างหนึ่ง just just see the other side อ่าพวกนี้เป็นแพอยู่อาศัยครับผู้คนนะฮะนะแล้วก็มีเรือนำเที่ยวอ่าเดี๋ยวนี้ผมจะนั่งเรือไปเที่ยวเลยนะนะ I'm gonna go on the boat, go in the boat นะอืมเดี๋ยวเจอกันไปเป็นแบบนั่งเรือเที่ยวนั่นเองนะอืม have a new อ่าใช้ละ new trip นะ เป็นเหมือนกับใช้คำว่าเป็นการเที่ยวแบบล่องเรือนะนะ the the boat trip นะอ่าตอนนี้ผู้คนไม่ค่อยมีนะฮะอ่าสะพานจะค่อนข้างโล่งเลยทีเดียว ก็ดีเหมือนกันนะถ่ายเป็นวิววะเป็นแบบ อ่าได้ยินเสียงเรือไหมฮะน่ะเรือนะฮะ the the engine is uh, getting started นะ มีศาลาตรงกลางแม่น้ำเลยไหมฮะ You see the pavilion at the middle of the water. น่าสนใจนะ น่าไปน่าไปนั่งเล่นดูนะต้องเดินไปไกลเลยแหละนะหรือจะโดดข้ามไปเลยนะ <laughs> จะ jump across from the bridge to the pavilion นะบรรยากาศดีนะ เดี๋ยวนะได้ไปนั่งเรือเล่นเล่นกันนะฮะ เดี๋ยวถ้ายังไง ถ้ากล้องผมไม่หมด memory แล้วนะ ผมจะถ่ายมาใหม่นะ โอเค ตอนนี้นะครับเราจะลงเรือแล้วนะฮะ We are getting on the boat now นะ ผมเองก็จะลงเหมือนกัน ถ้าตอนลงคงถ่ายลำบาก เพราะฉะนั้นตอนนี้พูดก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะมี boat trip นะฮะ We gonna have a boat trip and uh, river cruise นะ river cruise ก็คือการการล่องเรือนะฮะ โอเค เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวยังไงไปไปดูกันต่อในในในคอนเทนต์ต่อนะ โอเค see you in the content อ่ะโอเค ตอนนี้เรือออกตัวแล้วนะฮะ The boat is taking off now นะฮะกำลังเริ่มต้นเลยนะ We are at the beginning of the trip. อากาศร้อนๆอย่างนี้นะฮะ นั่งเรือเที่ยวดีมากเลย เพราะมันทำให้เราเย็นขึ้นเยอะเลย It it cools me down นะ and cools everyone down นะ because of the wind uh, blowing in the opposite เขาเรียกว่าไงนะ คือลมมันพัดสวนมาไงนะฮะ the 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 wind is blowing from the opposite direction นะครับ ก็ก็เป็นเหมือนพัดลมตัวใหญ่ดีเนี่ย just just like a a huge fan นะ a natural wind นะ เป็นลมธรรมชาตินะครับ อ่าโอเค ตอนนี้รถเรือกำลังวิ่งไปแล้ว เดี๋ยวยังไงมีอะไรเรามามามาดูกันต่อนะฮะ